สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนอ่าวันนี้เราจะมาทำการทดลองเรื่องแรงสู่ศูนย์กลางนะคะ เอ่อสำหรับเอ่อการศึกษาเรื่องแรงสู่ศูนย์กลาง อุปกรณ์ของเราที่ใช้ก็อยู่ตรงหน้าครูแล้วอ่า นั่นก็คือประกอบไปด้วยแกนหมุน ของแรงเข้าสู่ศูนย์กลางก็คือแกนนี้นะคะแล้วก็จะมี อ่าตรงนี้จะเป็นคานซึ่งต่อมาจากแกนหมุนมายังลูกตุ้ม แล้วก็มีตัวลูกตุ้มแล้วก็จะมีตัวอ่าก็จะมีตัว อ่าสปริงแล้วก็จะมีตัวโซ่สีทองอันนี้อ่าทีนี้ก่อนอื่นก่อนที่เราจะทำการทดลองเดี๋ยวเราจะเอา ลูกตุ้มเนี่ยไปชั่งก่อนนะคะอ่าให้นักศึกษา อ่าเตรียม บันทึกมวลของลูกตุ้มนะคะ อืม อ่าดูที่ตาชั่งนะคะ อ่าเรียบร้อยนะคะบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ค่ะนักศึกษาคะหลังจากที่นักศึกษาชั่งมวลเรียบร้อยแล้วลำดับต่อไปให้ให้นักศึกษาวัดรัศมีของการหมุนโดยวัดจากตรง จากตรง กึ่งกลางที่ตรงที่ลูกตุ้มอยู่นะคะไปยังกึ่งกลางของแกนหมุน อ่า แล้วก็นักศึกษาบันทึกนะคะ อ่าค่ะนักศึกษาหลังจากนั้นนักศึกษาก็ประกอบอุปกรณ์โดยการเอาอ่าสปริงอันนี้ไปคล้องกับ เอ่อโซ่ สีทองโดยเลือกห่างจากแกนหมุนนี้นะคะนับมาช่องที่สองแล้วก็เอาสปริงไปคล้องเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่า แล้วก็อีกด้านหนึ่งของสปริงก็คล้องกับหูของลูกตุ้มลูกตุ้มเรามีหูนะคะ อ่าตอนนี้อุปกรณ์ของเราก็พร้อมที่จะทำการทดลองอยู่ในสภาพอย่างนี้ อ่าค่ะตอนนี้เราคล้องเอ่อสปริงที่ตรงโซ่ อ่าอันที่สองช่องที่สองเรียบร้อยแล้วนะคะ เอ่อให้นักศึกษาดูเอกสารประกอบจะเห็นว่าเอ่อตอนนี้เนี่ยเราจะจะทำการทดลองโดยจะต้องหมุน อ่าให้ ให้ลูกตุ้ม พอเราหมุนเนี่ยลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้นะคะพอเราพอเราหมุนปุ๊บลูกตุ้มตัวนี้ค่ะมันจะมาสัมให้ลูกตุ้มเนี่ยสัมผัสกับตรงกระดาษตรงนี้ทุกครั้ง นั่นหมายความว่ารัศมีของการหมุนของการเคลื่อนที่แบบวงกลม จะเท่ากับที่เราวัดไว้ตอนแรกอ่าโดยเราจะเราจะต้องหมุนให้ลูกตุ้มสัมผัสติดต่อกันทั้งหมด ยี่สิบ รอบแล้วนักศึกษาก็บันทึกเวลาอ่าอันนี้เดี๋ยวครูลองอ่าครูครูจะแรกๆมันอาจจะยังไม่ถูกก่อนนะคะอ่ามันอาจจะไม่โดน งั้นอาจจะต้อง อ่าลองทำก่อนเดี๋ยวสักพักยังยังไม่ต้องบันทึกเวลานะคะเพราะว่ามันยังไม่โดนเนาะก็คือรัศมียังไม่เท่าตามที่เรา อ่ากำหนดไว้อ่ายังไม่ได้เลยค่ะ <laughs> ยังนะคะยังนะคะ ว้าว อ่าหนึ่งได้แล้วค่ะ อ่านักศึกษาเริ่มนับได้เลยนะคะ ยี่สิบรอบนะคะ กี่รอบแล้วไม่ได้นับ ค่ะนักศึกษาอ่าขณะนี้นักศึกษาบันทึกเวลาของการหมุนครบ ยี่สิบ รอบแล้วใช่ไหมคะอ่าหลังจากนั้นให้นักศึกษาเอาตาชั่งสปริง มาคล้องอีกด้านหนึ่งของลูกตุ้มนะคะแล้วก็ ดึง ดึงให้ปลายของลูกตุ้มเนี่ยค่ะสัมผัสกับแนวของกระดาษที่เราหมุนตะกี้ค่ะอ่า อ่าแล้วก็นักศึกษาบันทึก บันทึก อ่าตาชั่งสปริงไว้นะคะว่าตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ ค่ะนักศึกษาคะตอนนี้เราพร้อม อ่าที่จะทำการทดลองครั้งแรกกันแล้วนะคะอ่านักศึกษาคงจะเข้าใจอ่าวิธีการ ทดลองแล้วนะคะนั่นก็คืออ่านักศึกษาดูเอกสารประกอบนะว่าครั้งแรกเนี่ยเราจะให้สปริงของเราผูกเข้ากับอ่าโซ่สีทองช่องที่สอง นะ โอเคคราวนี้เราจะเราจะหมุนการทดลองก็คือเราจะหมุนแล้วก็ให้ลูกตุ้มสัมผัสกับกระดาษตรงนี้ทั้งหมด ยี่สิบ รอบและนักศึกษาก็บันทึกเวลานะคะเอาละครูจะเริ่มทำการทดลองนักศึกษาพร้อมนะ โอเค ตอนที่ยังมันตอนที่มันยังไม่สัมผัสตอนที่ลูกตุ้มยังไม่สัมผัสนักศึกษาอย่าเพิ่งบันทึกนะคะอ่าโอเคนะคะ ไปละ อ่านักศึกษาคะ step ถัดไปนักศึกษาอย่าเพิ่งเอา สปริงออกจากห่วงนะคะ ให้นักศึกษาเอาตาชั่งสปริงอันนี้นะ ค่ะแล้วก็ จัดอุปกรณ์ให้อยู่ในแนวนี้ แล้วก็เอา เอาตะขอคล้องจากตาชั่งสปริงคล้องกับ ลูกตุ้มนาฬิกาแล้วก็ยืดออกมาจนกระทั่งปลายของลูกตุ้มสัมผัสกับกระดาษพอดีแล้วให้นักศึกษาบันทึก ค่าที่อ่านได้จากตาชั่งสปริงค่ะ อ่าค่ะนักศึกษาหลังจากนั้น ลำดับต่อไปนักศึกษาเลื่อน ช่องที่คล้อง ขอ โซ่สีทองจากช่องที่สองเป็นช่องที่สี่นะคะ หนึ่งสองสามสี่ โอเคอ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้อุปกรณ์จะอยู่ในแนวนี้ อ่าและหลังจากนี้ เราก็จะทำการหมุนเหมือนตะกี้ จะหมุนให้ ปลายของลูกตุ้มสัมผัสกระดาษทุกครั้งต้องสัมผัสนะคะนักศึกษาถึงจะเริ่มนับนะอ่ายี่สิบรอบเหมือนเดิมแล้วก็บันทึกเวลาแต่เริ่มนับตอนที่สัมผัสกระดาษนะคะเดี๋ยวครูจะ หมุนก่อน ตอนนี้ยังไม่สัมผัสนะคะอย่าเพิ่งบันทึกนะอย่าเพิ่งนับ อ่ะเริ่ม หรือว่าเราบอกเลยว่า สเกลหลักเท่าไหร่สเกลเนียเท่าไหร่ อ่ะค่ะนักศึกษาคราวนี้ก็เหมือนเอา ตาชั่งสปริงมาวามาผูกมาคล้องที่อีกด้านหนึ่งของลูกตุ้มนาฬิกาแล้วก็ดึงตรงๆอ่าแล้วก็บันทึกค่าที่เราอ่านได้จากตาชั่งสปริง ค่ะนักศึกษาคะตอนนี้ ลำดับถัดไปก็เปลี่ยน เอาสปริงมาคล้องที่โซ่อันที่หกช่องที่หกซึ่งครูคล้องเรียบร้อยแล้วจากนั้นเราก็ทำการหมุนลูกตุ้ม ยี่สิบรอบเหมือนเดิมอ่าโอเคนะคะ ยังไม่สัมผัสอย่าเพิ่งบันทึกนะ เริ่ม โอเคค่ะอ่าแล้วก็อ่าตาชั่งสปริงมาดึงปลายอีกด้านหนึ่งของลูกตุ้มแล้วก็บันทึกค่าที่อ่านได้ที่ตรงตาชั่งสปริงนะคะ ค่ะคราวนี้เราก็ขยับ สปริงมาคล้องที่ช่องที่แปดของ นับจาก ตรงนี้นะคะช่องที่แปดของ โซ่อ่าตอนนี้ครูคล้องไว้เรียบร้อยแล้วงั้นก็นับ อ่าครบยี่สิบรอบบันทึกเวลานะคะ อ่าอย่าเพิ่งบันทึกก่อนนะคะถ้ายังไม่สัมผัส เริ่ม ค่ะ อ่า เอาตาชั่งสปริง มาดึงลูกตุ้ม อ่ะ แล้วก็บันทึก ค่าที่อ่านได้จากตาชั่งสปริง ค่ะ อ่า นัก นักศึกษาคะ เอ่อ สุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับการทดลองนี้ก็คือเอาตา เอา อ่า สปริงคล้องที่ช่องที่สิบของโซ่สีทองนี้ อ่า แล้วก็หมุน รอบยี่สิบรอบเหมือนเดิม อย่าเพิ่งจับนะคะ ยังไม่สัมผัสนะ อ่า เริ่ม ค่ะ สุดท้ายก็เอา ตาชั่งสปริงมาดึงลูกตุ้ม แล้วก็บันทึก ค่าที่อ่านได้จากตาชั่งสปริง อ่า หลังจากที่นักศึกษาทำการทดลองเสร็จแล้ว ให้นักศึกษาเอาข้อมูลที่ได้ เอ่อ ไปเขียนกราฟ แล้วก็หาความแตกต่าง ระหว่างค่าที่เราได้จากการทดลองกับค่าที่เราได้จากทฤษฎีนะคะ สามสิบโกเลย
ตอนนั้น
เกร็ง
นั่นแหละมันจะได้ฝึกคิดชิด
ทำท่าจะออกแล้ว